เราก็นึ่งไส้ของเรามาอีกสิบนาทีนะท่านผู้ชมอ่ะนี่นะครับ สีสันสวยงามมากนะครับกำลังแบบสีชัดเจนมากขึ้นนะครับนี่นะฮะ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพักไส้ของเรานะครับให้เย็นแล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นในช่องฟิตนะครับเราจะมาขึ้นอ่าขึ้นรูปไส้นะครับแล้วก็จะมาห่อให้ชมกัน เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมรวมถึงวิธีการทำว่ามีอะไรบ้างมาครับเดี๋ยวเรามาดูที่ไส้ก่อนนะฮะวันนี้ทำไส้ก่อน นี่นะครับก็จะเป็น นมนมสดหรือว่าครีมพองมันเนยนี่ฮะสองร้อยห้าสิบกรัมแล้วก็เป็นนมผงหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม แล้วก็จะเป็นแป้งคัสตาร์ดหนึ่งร้อยสี่สิบกรัม แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายหนึ่งร้อยหกสิบกรัม แล้วจะเป็นไข่เค็มแดงอันนี้นึ่งประมาณสิบห้านาทีนะสิบฟองแล้วจะเป็น เนยเค็มอันนี้ก็นึ่งให้ละลายเหมือนกันนะครับอยู่ที่สามร้อยห้าสิบกรัม แล้วก็จะเป็นแต่งสีด้วย สีส้มแดงแล้วก็ลงไข่ไปนะฮะ ไข่เค็มแดงนะฮะมีน้ำนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ นมสดหรือว่าครีมพร้อมมันเนยของเรานี่ฮะลงไปเลยครับ เราก็จะปั่น นมกับไข่เค็มนี่ก่อนนะฮะ ให้เนียนนิดนึงนะครับ เราก็จะมาลงเป็นนมผงนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบกรัมตามด้วยแป้งคัสตาร์ดนะครับ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทรายนะครับ ตบท้ายด้วยเนยนะครับ เป็นเนยเค็มนะครับท่านผู้ชม แล้วเราก็จะปั่นซ้ำ อีกรอบนึงนะครับ กลิ่นนี้หอมมากท่านผู้ชมแต่งสีนิดนึงนะครับให้ดูสวยงาม แล้วก็เราก็ คนเลยครับ เราก็นำมานึ่งเลยนะครับสิบห้านาทีนะครับลงไปครับ นี่นะครับ ปิดฝาเลยครับ เดี๋ยวกลับมาชมหน้าตานะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาคนนิดนึงนะครับ คนนิดนึงครับ นี่นะครับท่านผู้ชมมีไม้พายหรือว่า เป็นตะหลิวเป็นอะไรก็ได้นะฮะคน เดี๋ยวเราก็จะนึ่งซ้ำลงไปอีกประมาณสิบนาทีนะท่านผู้ชม ก็จะได้แล้วนะครับ นี่นะครับเราก็นึ่งซ้ำไปนะฮะสิบนาทีท่านผู้ชม เดี๋ยวกลับมาชมหน้าตาครับ
Okay.
เราก็นึ่งไส้ของเรามาอีกสิบนาทีนะท่านผู้ชมอ่ะนี่นะครับ สีสันสวยงามมากนะครับกำลังแบบสีชัดเจนมากขึ้นนะครับนี่นะฮะ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพักไส้ของเรานะครับให้เย็นแล้วเราก็จะนำไปแช่ตู้เย็นในช่องฟิตนะครับเราจะมาขึ้นอ่าขึ้นรูปไส้นะครับแล้วก็จะมาห่อให้ชมกัน